เอาละครับ ก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิม วันนี้ก็ก่อนจะเป็นคลิปเลเอ่อ replay ของเซนโดเดี๋ยวเรามาลองแนะนำพรสวรรค์ของเซนโดดีกว่า คือเซนโดเนี่ยมันเป็นตัวที่ อ่า ตอนนี้ผมมีอยู่ ที่เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
If you want to beat me, then you'd better practice like hell.
ตอนนี้ถามว่า ค่อนข้างพอใจกับพรสวรรค์ตรงนี้ไหม ตอนนี้ก็คือถามว่าเล่นเล่นได้แล้วค่อนข้าง flow แล้วในการเล่น แต่ถ้าเกิดมากกว่านี้มันก็ดี แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านี้ผมมองว่ามันอาจจะเล่นยาก เล่นยากเล่นยากในบางจังหวะ เพราะว่าเซนโดเนี่ยมันเป็นตัวที่ถ้าจะเล่นได้พรสวรรค์ไม่ต้องเยอะเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะเล่นให้ดีให้ flow จริงๆเล่นในระดับสูงๆอ่ะพรสวรรค์มันต้องเยอะหน่อย ไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ ไม่งั้นท่ามันตัน แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับลูคาว่าลูคาว่าอ่ะลูคาว่า
Let me
พรสวรรค์ผมแค่
Let me tell you,
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
basketball is not math.
อันนี้คือลูคาว่านี่คือ flow ละท่าที่ไม่ได้อัพมาดูกันของลูคาว่านะ ก็มีท่านี้ ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นด้วยราคาของมันคือสิบใบอ่ะ มันแพงไป แล้วก็ไอ้ท่าสามแต้มอันเนี้ยที่ลด ถ้าเกิดยิงพลาดอ่ะแล้วลดมา อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็น เพราะว่าโอกาสยิงสามแต้มบางทีก็ยิงไม่ได้ ถ้าเกมตึงๆเงี้ยเราไม่ลงก็ยาก แล้วก็ถ้าอะไรฮูปไม่ใช่ท่า tip dunk ก็ดูแล้วไม่ค่อยจำเป็น ผมก็เลยยังไม่ได้อัพ แล้วก็หยุดไปแค่ แปดสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ นะ
Let me tell you,
ของลูคาว่า
basketball is not math.
มาดูของเซนโดกัน ก็คือเซนโดเนี่ย
If you want to beat me, then you'd better practice like.
วับ เจ็ดสิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากใจ อ่าผมไม่แน่ใจผมเล่นแต่ละเกมไปเท่าไหร่ อ่าลูคาว่าผมเล่นไป สามร้อยห้าสิบ เกม เซนโดผมเล่นไป หนึ่งร้อยสิบหก ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่าลูคาว่ามันทำประโยชน์กับทีมได้มากกว่าเซนโด ถ้าในเรื่องของเกมบุกนะ แต่เกมรับทั้งคู่เก่งหมดเลยครับ เกมรับเซนโดก็คือแบบเดือด เกมรับลูคาว่าก็คือแบบเดือดเหมือนกันทั้งคู่เลย แต่ถ้าในเรื่องของเกมบุกเซนโดเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมอะผมอาจจะเล่นไม่คล่องหรือเปล่า พอ บางตาที่เรา
If you want to beat me, then you'd better practice like hell.
ตันจริงๆอะ มันอึดอัด แล้ว มันก็ เล่นยากสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นลูคาว่าเนี่ย ไม่ค่อยจะตันเท่าไหร่ มาต่อกันเมื่อกี้นี้มีสายมา ก็ผมรู้สึกว่าเซนโดมันตัน โดยเฉพาะตอนก่อนหน้านี้ที่พรผมประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะความรู้สึกคือตันมากๆเลยตอนนั้นอะจนจะต้องแบบควักเงินเติมไปเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเอาพรมาให้มันเล่นได้ไม่งั้นมันเล่นไม่ไม่ไม่สุขไม่มัน ก็เดี๋ยวมาดูพรสวรรค์ที่จำเป็น อ่า เริ่มที่ ulti ulti เนี่ย อันนี้ยังไม่ต้องอัพก็ได้ครับ อันนี้คือผมคิดว่ามันไม่ต้องอัพ เพราะมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรามีท่าตบด้วย แล้วมันใช้ท่าตบก็ใช้อีกหลายใบ อันเนี้ยถ้าเกิดใครแบบเล่นคล่องๆแล้วบัตรเหลือๆผมมองว่าอัพได้ เพราะว่าเซนโดมันมีแค่สองชาร์จเนี่ยมันน้อยมากในมุมของผมนะ มาครับมาดูที่ท่าที่ท่า dash ก่อน ท่า dash อ่า อันนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องอัพก็ได้ ผมอันผมกดผิด ผมจะเอาท่า ผมตอนแรกผมจะเอาท่านี้ นี่ ผมจะเอาท่านี้ แต่ว่าผม ผมตอนนั้นผมเบลอๆก็เลยไปอัพท่านี้แทน อ่า ท่านี้ถ้าไม่ต้องอัพก็ได้ก็ save ไปห้าใบ แต่ที่ควรจะอัพผมว่าผมคิดว่าควรจะอัพสองท่านี้ครับ อันนี้คือไอหมุนสามรอบนะ แล้วก็ three turn fade away ถามว่าท่านี้มันดียังไง ดีตรงที่ว่ามันมีโอกาสปล่อยบอลได้ครับ คือมันหมุนไปสองรอบ แล้วถ้าเกิดบางคนเขาชินเนี่ย เขาจะคิดว่าเฮ้ยหมุนสองรอบเนี่ย หมุนไปเนี่ย แล้วเซนโดมันจะต้องถอยออกไปยิง หรือไม่ก็ต้องจบ combo แต่ถ้าเรามีท่าเนี้ย มันเพิ่มช่วยโอกาสในการปล่อยบอล เราอาจจะเอาไปปรับใช้กับลูก stack หรือลูกที่เราคิดว่าเอออาจจะเขียวก็ได้ ผมใช้ท่านี้ก็ก็มีเขียวบ้างนะ แต่ถ้าเกิดส่วนมากที่ผมใช้ท่านี้ในมุมผมคือบางทีลูก stack หรือเรามั่นใจว่าลูกนี้เราลงลงแล้วอะเราก็ใช้ท่านี้ไป ค่า fade เนี่ยแนะนำไอ้ท่าแรกเนี่ยแนะนำให้อัพเต็ม แล้วก็ส่วนของท่าเนี้ยท่านี้นะผมแนะนำเลย แค่อันเนี้ยก่อน ถ้าเกิดสมมติเรามีงบไม่พอ อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไร การที่เราได้ดวลหนึ่งหนึ่งกับเซนเตอร์เนี้ย มันมีสองจังหวะมันดีอยู่แล้วครับผม ถ้าเรามีสองจังหวะเนี้ยเราจะได้วัดได้ ปล่อยฉุบได้ แล้วถ้าเกิดใครเหลือก็เอามาอัพท่านี้ ท่านี้ก็คือดึงจังหวะช้านิดนึง เผื่อเขามีสองตัวอะไรเงี้ย แล้วแบบเขาไม่ชินจังหวะก็ช่วยได้ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีปัญญาอัพถึงอันเนี้ยนะ ผมแนะนำว่าอย่าไปอัพเลย มัน มันไม่มีประโยชน์เลยครับ คือในมันไม่มีประโยชน์คือแบบ เนี่ย คือเขารู้แน่นอนอะ คือมันจะตบง่ายกว่าตรงที่ว่าเราหมุนตัวมา ผมจะลองให้นึกภาพตาม ถ้าเรากด dive มาหมุนตัวเงี้ย มันมีทางเลือกคือเฟดกับเข้าใต้แป้น แต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างเงี้ย คือเหมือนทางเลือกของคุณแม่งก็มีแค่ เนี่ย ดัง จังหวะหนึ่ง จังหวะสอง แค่นี้เอง อันนี้คือถ้าไม่เต็มแนะนำผมแนะนำว่าอย่าไปอัพ ส่วนท่าเฟด อันนี้ควรอัพเต็ม โดยเฉพาะท่านี้ ท่านี้มันดียังไง มันลดโอกาสโดนตบครับผม ถ้าไม่ใช่มากิเงี้ย เหมือนเขาจะต้องจำเป็นที่จะต้องเดาเรา แล้วเรายังเล่นจิตวิทยาได้ด้วยแบบ เอ้ย สมมติเราเฟดไปแล้วสามรอบ เฟดนอนไปแล้วสามรอบใช่ปะ รอบต่อไปเราไม่เฟดนอนก็ได้ เราปล่อยธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ควรอัพมาก แล้วก็มันมีข้อดีก็คือท่านี้ก็คือพอเรา ถ้าเราใช้ลงอ่ะ แล้วเราได้ skill เราได้แต้ม ulti คืน อันนี้ค่อนข้างดีเลย ผมใช้ท่านี้ค่อนข้างบ่อยนะ อันนี้คือใช้บ่อยมากๆ เป็นหนึ่งท่าที่ท่าหากินเลย เราได้ ulti คืนเลย แล้วก็ถ้าเราใช้กับลูก stack โอกาสที่จะได้ปล่อยบอลนะสูง ส่วนอันนี้ถามว่าอันนี้ดีไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ปวดนะ แต่มันใช้สิบใบ ถ้ายังไม่พอก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ มาด้วยท่าตบ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดถึงท่าตบเดี๋ยวขอข้ามมานิดนึง คือผมตัดสินใจผิดพลาดไปนิดนึง อ่า มาถึงท่านี้ ถ้าขอบอล ถ้าเกิดใครไม่มีงบ อัพ แนะนำให้อัพ แค่ท่านี้ครับ มันดียังไง อัพ ท่านี้ อย่างน้อยคือเรายังสามารถเป็น playmaker ให้กับทีมได้ คือมันจะบางทีเงี้ยบางคนเราคิดว่าเซนโดพอรับบอลไปแม่งจะต้องแบบจบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีท่าส่งมาเงี้ยมันจะทำให้เล่นง่าย เล่นแบบเล่นง่ายแบบว่าเราไม่จำเป็นจะต้องยิงอย่างเดียวในช่วงแรกที่ผมพรน้อยๆเนี่ยที่ผมเล่นเซนโดก็คือใช้ท่านี้แหละเป็นท่าหากินเลยทำจังหวะเล่นกับซากุอะไรอย่างเงี้ยให้ซากุ รับบอลชุดเร็ว แล้วก็อันนี้ก็โอเคอันนี้ใช้ได้เลยอันนี้คือเก่งเลยเอาไว้หลอกคู่ต่อสู้แล้วก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันเผื่อแบบบางทีปล่อยบอลไม่ได้ก็ใช้ท่านี้ก็ช่วยให้ปล่อยบอลได้แต่ท่านี้เนี่ยผมแนะนำนะ อย่าไปอัพเลยผมเพิ่งอัพมาเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันการใช้งานจริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือถ้ามันได้อย่างเดียวคือมันได้เท่แล้วมันก็ดึงได้สองตัวคือเหมือนเราดึงออกมาแล้วเราต่อให้เราเฟดกลับไปเงี้ยแม่งก็มีโอกาสที่เซนเตอร์อยู่ตรงนั้น ถามว่ามันดีไหมมันดี มันหลอกได้แต่ว่าการใช้งานจริงอ่ะผมมองว่ามันในมุมผมนะผมมองว่ามันค่อนข้างยากท่าเนี้ย แล้วก็มัน ใช้เวลาเยอะด้วยคือเหมือนเราเราได้หลบไปเรายังไม่ได้ยิงนะเรายังไม่ได้ปล่อยบอลนะเราต้องไปต่ออีกหนึ่ง combo อีก ซึ่งที่ผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องท่าตบเนี่ยก็คือให้เอาสิบใบเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่มีนะมาอัพท่าตบดีกว่าเว้ย ท่าตบท่าเนี้ยเพราะว่าขนาดไม่มีท่าตบอะเซนโดแม่งยังบล็อกโหดเลย ถ้ามีท่าตบเนี่ยก็สบาย เนี่ยก็ประมาณนี้นะท่าที่ไม่จำเป็นก็คือ ผมมองว่าแค่ท่าดังอะที่เราแบบไอ้ท่าเนี้ยมันไม่จำเป็นเลยแต่ท่าอื่นอะผมมองว่ามันค่อนข้างจำเป็นอย่างท่าเนี้ยอย่างน้อยอะควรจะอัพไว้ถึงอันนี้บ้างคืออย่างน้อยท่าเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ปล่อยบอลเขียวทุกลูกก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยมันช่วยให้เราปล่อยบอลได้ เซนโดหลักๆมันคือต้องปล่อยบอลประมาณนี้แล้วก็ไปอัพท่าตบถ้าเกิดจะบัตรเหลือๆเพราะว่าเซนโดแม่งตบเดือดมากพอๆกับลูกเขาว่าเลย ก็ประมาณนี้นะส่วนตัวผม ว่า
If you want to beat me, then you'd better practice like hell.
มัน เจ็ด สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์น่ะกำลัง ดี ไม่เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้กำลังดีถ้าน้อยกว่านี้ถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้นะผมมองว่ามันจะ เล่นค่อนข้างยากค่อนข้างอึดอัดนิดนึง เนาะแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคลิป replay แล้วกันคือตอนนี้ผมยังไม่เจอ replay เลยต้องพูดตรงๆว่า rank มันรี แล้วแบบ <laughs> มัน ไม่รู้จะมันไม่มี replay ที่แบบ เล่นแล้วมันดูว้าวๆเท่าไหร่เพราะว่า replay มันก็เป็น replay ธรรมดาผมปล่อยเขียวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไงก็ ฝากกด subscribe นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบาย